สุดยอดลูกกตัญญูอีกหนึ่งคนที่พลาดบ่ได้ พบกับ PRADA PAZAB อีกแล้วพี่น้องในช่วงเม้าท์มอยคนดังออนไลน์อีกคือเก่าเนาะมื้อนี้ PRADA ก็เลยจะมาว่าเรื่องของผู้ชายผู้นี้พี่น้องที่เป็นขวัญใจมหาชนสำหรับคนที่ฟังเพลงลูกทุ่งเนาะต้องยกให้ไผ่ พงศธรนะไผ่ พงศธรนั่นเองนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกกตัญญูเนาะที่สร้างบ้านให้แม่อยู่นะจ๊ะแล้วก็ดูแลพี่น้องเนาะแต่ว่าที่สำคัญมื้อนี้ไผ่ พงศธรเพิ่นก็เลยอยากดูแลแม่และก็น้องให้ดียิ่งขึ้นพี่น้องด้วยการเฮ็ดเพื่อนว่าซั่นเนาะเหมือนแบบว่าเป็นบ้านโมเดิร์นหลังน้อยๆแบบเป็นตะยูตะยูสินะพี่น้องเอาไว้กลางทุ่งนาว่าซั่นโอ้ยเป็นตะยูแห้งพี่น้องเดี๋ยว PRADA จะพาทุกคนไปเบิ่งว่าภาพบรรยากาศเนาะความอบอุ่นที่ไผ่ พงศธรอยู่กับแม่นะพี่น้องเนาะอยู่กับแม่ว่าจะน่ารักขนาดใดแล้วไปเบิ่งว่าบ้านที่เพิ่นกำลังสร้างเนาะแต่ว่าท่านเสร็จดอกแต่ว่าเริ่มจะเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากให้แม่และก็น้องสบายและอยากให้เพิ่นได้อยู่ว่าซั่นเนาะแม่แน่และก็น้องแน่พี่น้องและก็ไผ่ พงศธรก็ได้โพสต์ Facebook เอาไว้นะจ๊ะ เป็นสุดยอดลูกชายอีหลีพี่น้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชนไผ่ พงศธรใครแกมีโกเนาะช่วงนี้ก็งานรุ่มเร่าว่าสั่นงานหลายพี่น้องทั้งอัลบั้มมิตรภาพพากย์เสียงซีรีส์เกาหลีเดินสายโชว์คอนเสิร์ตอู้ต่างๆนานาเยอะแยะละมากมายเนาะตั้งแต่แบ่งเวลาไปดูแม่ที่สวนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดบ้านอยู่บ้านสร้างแต่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรล่าสุดไผ่อยากให้แม่กับพี่ๆน้องๆสบายว่าสั่นก็เลยสร้างบ้านหน้าไว้กลางทุ่งนาโอ้ยบรรยากาศดีแห้งว่าสั่นแบบบ้านกะสุดโมเดิร์นใหญ่โต <laughs> บ่แม่นน้อยเนาะพี่น้องเนาะใหญ่โตละจ้ากว้างขวางสวยงามเหมาะนอนฟังดนตรีจากธรรมชาติพี่น้องโอ้ยตายพี่น้องเป็นตาอย่าไปอยู่นำแท้ไผ่โพดว่าเนาะเพิ่นก็โพสต์ทาง Facebook อิหยังแน่ล่ะเนาะแบบว่า Facebook Fanpage อะไรต่างๆของไผ่ พงศธรเนาะความคืบหน้าการก่อสร้างบ้านนาของแม่รอยยิ้มของแม่คือพลังที่เฮ็ดให้ลูกก้าวผ่านปัญหาที่เข้ามาได้ทุกอย่างทุกสิ่งเนาะคือรอยยิ้มของแม่เห็นแล้วมีความสุขเพิ่นว่าลูกสิเฮ็ดหยังให้แม่ทุกอย่างเด้อว่าซั่นเวลามันหมุนเร็วไปเนาะมันเวลาหมุนเร็วมากทุกคนผ่านไปเร็วเหลือเกินเพิ่นว่าทุกเวลาทุกวินาทีมีค่าเนาะมีคุณค่าเสมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อสร้างบ้านนาให้แม่อยู่ทุ่งนา โอ้เป็นแต่อยู่น้ำแท้ประดาอยากอยู่เนาะอ่าสร้างบ้านหน้าบ้านสร้างแต่ประมาณบ้านเกิดเนาะความคืบหน้าการก่อสร้างการก่อสร้างก็ล่าช้าว่าซั่นอ่าสร้างก็บอกว่าพ้อทั้งฝนทั้งลมเด้อเฮ็ดก็ทันแล้วดอกไผ่ พงศธรเอ้ยว่าซั่นเนาะคอยเฮ็ดคอยไปนี่แหละว่าซั่นแม่กับเอื้อยมาหน้ามาดำหน้าเกี่ยวข้าวอยู่ซะเด้อว่าซั่นเนาะ <laughs> คือจะมีหม่องอยู่เนาะว่าซั่นเนาะไผ่ พงศธรก็แซวเนาะจ้ะว่าถ้ามาเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวดำนงดำหน้าสิมีหม่องอยู่บ่เนาะเพราะว่าบ้านท่านแล้วว่าซั่นขยันกตัญญูจริงใจพี่น้องนี่คือไผ่ พงศธรเนาะคนติดดินนะทำให้ไผ่อยู่ในใจแฟนๆไม่เสื่อมคลายจ้าข่าวที่ประดามาอัปเดตพี่น้องได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นจังไดพี่น้องสำหรับข่าวข่าวของไผ่ พงศธรเนาะที่ประดานำมาฝากทุกคนคงจะถูกอกถูกใจถ้ามีข่าวเรื่องของคนดังออนไลน์จังไดเดี๋ยวประดาจะมาเมาสู่ฟังเนาะแต่ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ่งไว้นำเพื่อบ่ให้พลาดข่าวต่างๆที่ประดาจะนำมาเมาม้อยหอยสังให้พี่น้องได้ฟังกันสำหรับมื้อนี้เวลาเบิดเบิดเวลาแล้วพี่น้องเฮาคงได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าจะมีข่าวอีหยังมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันก็อย่าลืมเนาะฝากผลงานของไผ่ พงศธรไว้ด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็มีผลงานดีๆมาให้พี่น้องได้ฟังกันสำหรับมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย